สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เพื่อทุกคนทุกคนที่กำลังติดตามแล้วก็รับชมอันคลิปบ่าวเพลินอยู่เนาะตอนนี้นี่บ่าวเพลินอันมาฮอดอันเมืองเพียงแล้วพี่น้องอันนี้คลิปนี้ก็เป็นคลิปการเดินทางไปหาคนป่าเผ่าตองเหลืองพี่น้องบ่าวเพลินสิเปของแล้วก็เอาของในกระบะรถหันไปฝากไปบริจาคแล้วก็มีข้าวสารอาหารแห้งมีหลายๆอย่างเนาะเดี๋ยวเราบ่าวเพลินสิอัปเดตแล้วก็สิถ่ายให้เบิ่งว่ามันมีหยังแน่แล้วบ่าวเพลินก็ยังสิได้ไปแวะตลาดตลาดเมืองเพียงไปแวะซื้อข้าวจี้ซื้อข้าวต้มขนมนมเนยพี่น้องเลยก็ที่อันที่บ่าวเพลินห่อห่อไปในแบกไปนี่มันคือมันบ่แม่นอย่างพี่น้องมันมันคือความสุขแล้วก็คือบุญก้อนบุญใหญ่เลยล่ะนี่ที่เฮาแบกไปที่เฮาบ่าวเพลินแบกไปนี่ก็จังใดก็เส้นทางสิเป็นอันนั้นก็แบบติดตามรับชมไปนำกันเลยเนาะพี่น้องเนาะโอเคสบายดีอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องตอนนี้บ่าวเพลินก็อยู่อันเมืองเพียงตลาดเมืองเพียงแต่ว่าเพิ่นสิไปแวะอันซื้ออันของเนาะบ่าวเพิ่นสิไปแวะซื้อผักซื้อหมูซื้อหยังไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้องเอ้ยนี่เครื่องของที่บ่าวเพิ่นนั่นเตรียมมาก็สิมีแบบนี้นี่เลยอันนี้ก็คือเครื่องของก็มีข้าวสารอาหารแห้งพี่น้องเอ้ยมีข้าวสารแปดกระสอบแล้วก็มีเสื้อมีสาดมีผ้าห่มมีหมอนมีหลายอย่างครบสุดแล้วบ่าวเพิ่นก็สิซื้อของสุกไปกินน้ำแล้วก็ไปให้เขาเจ้ากินกินกินกันซะก่อนแล้วจังเดินทางแล้วจังแบกเครื่องแบกของขึ้นภูขึ้นผาเนาะไปเดี๋ยวบ่าวเพิ่นสิพาไปเบิ่งตลาดนี่ตลาดเราอยู่ทางนี้พอลากล้อไปเลยพี่น้องล้อรถล้อสกัวนะครับไวขนาดเลยขนาดอันนี้มันเป็นเขตในเมืองนี่นี่เมืองเพียงแล้วเนี่ยเราคือมาขับรถไวใช่ป่ะรถขนน้ำมันบ่โอ้ <laughs> ลากล้อไปเลยดำๆแบบนี้แม่แล้วนี่บอลลากล้อแล้วนี่โอ้อากาศดีนะพี่น้องเด้อากาศหนาวอากาศเย็นบางคนก็ใส่เสื้อแขนยาวสังเกตเบิ่งแต่ละคนนี่ใส่แขนยาวทั้งนั้นเลยใส่แต่เสื้อแขนยาวอันนี้ตลาดสดอะไรนี่ตลาดเช้าอะไรตัวนี้นี่ ไปหาซื้อซีนหมูอยู่ไสน้ออันนี้โตเพิ่งบ่แม่โตเพิ่งเนาะ <laughs> อันนี้ก็แม่นเนาะโตเพิ่งโตต่อเนาะพี่น้องเนาะโอ้ของป่าของดงหลายเด้นี่โอ้ป่าใหญ่ก็มีอันนี้สิเป็นป่าในเนาะป่านอกป่าในพี่น้องเอ้ยข่าขิงหัวข่าหัวสิไข่มีครบอยู่นี่อันนี้สิเป็นมะเคาะมะเคาะที่คนป่าเขาเจ้ากินบ่าวเพื่อนสิไปหาคนป่ากันนี่แหละเขาเจ้ากินอันนี้แหละพี่น้องเอ้ยมะเคาะนี่แหละบอดดีครับเพื่อว่าเพื่อนสิไปซื้อคือซีนหมูเดี๋ยวสิลองซื้ออันนี้ลองไปไปลองเบิ่งก่อนยี่สิบชิ้นฟรีหนึ่งชิ้นสดคุ้มว่ะ
เก่าแล้ว
เอาอันอันมันคือกันบ่แม่อันนี้ฮอตฮอตดอกตัวนี้กับตัวนี้
เออ
อันเดียวกันเนาะ
เอออันเดียวกันตัวนี้ตัวใหญ่
อัน ตัวนั้นราคาเท่าไหร่
สาวแปดคือกัน
สองแปดพัน
เออ
มาเอาลองไปลองเบิ่งก่อน
แซ่บ
เอาไปปั่นคนป่ากิน
เออ
คนป่าตองเหลืองนะ
เออ
ไปเล่นน้ำไปเยี่ยมเขาเจ้า
เอาเขาเลยเคยกิน
เอาเขาเจ้าบ่เคยกินเขาจะสิกินเป็นอยู่บ่พาเขาเจ้ากินก่อนอันนี้นี่น้ำจิ้มแล้วอ่ะน้ำแจ่ว
จิ้มอันนั้นหัน
อันนี้นี่มันกินกับอันกินกับอันกินกับอันหมูกระทะเนาะหรือว่ากินกับอันสุกี้น้ำจิ้มสุกี้เอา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 ตุกหนึ่งตัวนี้เท่าไหร่ตัวนี้
เฮ้ยได้ก็ลูก
แล้วเราก็สิเอาอันกระเทือนเสื้อแล้วก็เอาอยู่นี่เลยแหละพี่น้องเลยเอาเอาหอมหัวใหญ่
อืมเอาหัวใหญ่โอ้
เอา เอาหอมหัวใหญ่เจ้าขายเป็นเขตบ่หอมหัวใหญ่นี่ขายเอาเจ้าลองติดมึงด้วยเท่าไหร่เพราะว่าเขาเสียมาเขือเครือนำ
เออเอาอันนี้เอาอันนั้นเอา
เอาละ
พันเอาตัวนี้
ตัวนั้นสามพันเนาะเอาตัวนี้ป่ะนี่
นี่ก็สามพัน
ผักกาดขาวพี่น้องเอากาดขาวจากจากหัวก่อนเอาหัวหนึ่งพอ
เบิ่งละมึงลูกปลาสร้างก่อนละเบิ่งวางก่อนนี่ละนะ
<laughs> เอามือออกได้บอกออกแล้วไอ้ลุบเลย <laughs>
ไอ้
หลานสาวเนาะหลานน้อยนี่เนาะ
เดี๋ยวไปซื้อขนมนี่
เอา เอาตัวนี้โอ้ขายเครื่องขายของกับหลานสาว
ให้อัน
โอ้ขายดีเลยเมื่อนี้เนี่ยเฮามาแล้วเนี่ย
เอาหกพันเอาเอาเอาลองออกซะ
หกพัน เอารวมทั้งหมดเท่าไหร่แม่
เอาเขาได้หมดแล้วนะ
โดยโดยเอาขายขายของก่อนก็ได้เฮาก็บ่ฟ้าวปานใดขอออกหน่อยเด้อไปซื้อเส้นหมูบัดนี้เส้นหมูโลหนึ่งโอ้มีหลายอย่างเลยพี่น้องมีครบเลยเด้ตลาดเช้าอยู่นี่ตลาดใหญ่ตลาดเมืองเพียงอันนี้เมืองเพียงแขวงไซยบุรีเนาะน้องเพิ่นขายมักเล่นน่าสิเป็นมักเล่นป้าละหน่วยน้อยๆนี่ขนมนมเนยมีครบแถวนี้ซื้อหมูก้อนป่ะนี่
ก็ได้
อันนี้เป็นหมูเนาะ
เอาหยังเลือกเอา
เอาหมูเอาเอาโลโลเท่าไหร่
โลหนึ่งเจ็ดสิบห้าพัน
โลเจ็ดสิบห้าพันเนาะโดยเอาโลหนึ่ง
โลหนึ่ง
โอ้พอดีพอดีเลยโลหนึ่ง
แล้ว
เอาแต่เอาแต่เป็นซีนอย่างเดียวได้บ่
ปีนโลหนึ่งเก้าสิบพันอันนี้โลเจ็ดสิบห้าตัวนี้แล้ว
โดยโดยเอาเป็นซีนอย่างเดียว
เลย
โลเก้าสิบพันโอ้บรรยากาศดีในเมืองเพียงนี่อากาศหนาวเย็นสังเกตง่ายๆก็คือผู้คนสัญจรไปมาเนาะพี่น้องเนาะนุ่งเสื้อแขนยาวได้คนนุ่งเสื้อแขนสั้นก็กอดเอิกอากาศดีอากาศหนาวโอ้เดือนสี่เดือนห้าก็ยังหนาวอยู่เนาะโอ้บ่าวเพิ่นต้องซื้อหมากไม้ด้วยนี่อ๋อทางนี้ก็ยังมีอยู่โอ้กว้างเด้หลายหม่องหลายมุมหลายแจด้วยนี่อ่ะมาซื้อแวะซื้อขนมก่อนบัดนี้ซื้อขนมไปฝากน้องๆก่อนเพิ่นสิกินแบบใดดีเนาะเอาแบบนี้ป๊อปคอร์นก็มีพี่น้องเอาป๊อปคอร์นแล้วก็เอาขนมนี่เนาะมันกินง่ายแน่สบายดีแม่ค้าอยู่ไสเนาะ <laughs> เอามักส้มให้แน่มาเอามักส้มโลหนึ่งโลเท่าไหร่
สิบห้า
โลสิบห้าพันเนาะ
โดย
เอาสองโล
เอาสองโล
โดยเสียไปฝาก
ไป
โดย
เนาะ
แล้วก็ให้เจ้าอยากให้เจ้าแยกถุงถุงละโล
โอ้ได้
โดย
บ่เป็นหยัง
แล้วก็มีหมากแอปเปิลนำเนาะเพิ่นขายหลายอย่างได้อันนี้หมากปางเนาะหมากหมากผางเนาะทางนี้ทางนี้ทางนี้เอิ้นหมากผางบะบ้านข่อยเอิ้นหมากปางหมากบูละสิหน่วยน้อยมันมีมีสองแบบได้
แม่น
โอเคอันนี้เอาไปฝากในบ้านอันนี้
ใครซื้อ
เฮาเป็นคนแขวงคำม่วน
เออ
แขวงคำม่วนละมาแต่
มายามเขาน่ะ
โดยมาแต่ไซยบุรีพุ่นมาแต่แขวงไซยบุรีพุ่นแล้วเฮาสิไปบ้านนากอง
อ๋อเอายังลูกเอายังคนกันก็ได้
แล้วทั้งหมดละสามสิบแม่นบ่สามสิบพันเนาะเราเพิ่นจ่ายเงินกันบัดนี้
เอายังซื้อบ่
โอ้ยลุงปุ่มใจได้มาหลายอย่างอยู่เด้บัดนี้สิเอาผักหอมบัดนี้ผักบัวหัวหอมซื้อผักหอมแน่ผักหอมเจ้าขายเป็นกำบ่แม่ขายเป็นมัดบ่มัดเท่าไหร่บ้านเฮาเอิ้นกำเนาะที่จริงแล้วมัดละถึกเอาสามสามมัดแม่
สามมัดห้า
สามมัดห้าพันเนาะ
เอาเกลือให้หกมัดเด้อ
โดยเดี๋ยวสิซื้ออันมักซรีซอยผู้สาวกันพี่น้องเอ้ยผู้สาวบอกเลยว่ามีผัวแล้วฮะมีผัวแล้วเนาะเออเรา
นี่แล้วก็เริ่มท้องเสีย
เรามีผัวแล้วพี่น้องเอ้ยมีผัวแล้ว
เป็นยังสือซอยไม่หมาน
เอาซื้อสร้อยแม่ม่านได้บุญเนาะเราถือผ้าแล้วอันเจ้าขายเป็นถุงเท่าไหร่นี่ถุงสิบพันถุงสิบพันเอาถุงหนึ่งนี่เลยพี่น้องมาขายมักสาลีสาลีต้มปลูกเองบ่นี่
สื่อเขา
อ๋อซื้อมาขายต่อต้มขาย
เลือกเอา
เอาตัวใดก็ได้
<laughs> ง่ายๆเลยแหละนี่นะ
โดยอ่ะโซกมันทำรวยเด้อขายดีโดยโอเคตอนนี้ได้มาแล้วพี่น้องเอ้ยเครื่องของโอ้นักหลายเติบเนี่ยรถเฮาจอดอยู่บ่โชคดีที่มีตากล้องมานำกันนี่พี่น้องตากล้องเพิ่นมานำตากล้องบอกว่าปวดปวดท้องกันปวดขี้ปวดเยี่ยวแล้วว่าซั่นเพิ่นจะเข้าห้องน้ำเราเพื่อนก็เลยฟ้าวมาบรรยากาศเมืองเพียงตลาดสดเมืองเมืองเพียงแล้วเนี่ยเนี่ยของที่ว่าเพื่อนไปซื้อเมื่อกี้นี่พี่น้องมีหมูมีลูกชิ้นมีอันนั้นแล้วก็ยังสิไปซื้อแวะซื้อข้าวจี้ป่ะนี่ซื้อข้าวจี้เลยไปซื้ออยู่ทางหน้าพุ่นอันนี้คือไข่
ไข่
ไข่ปรุงเนาะ
แม่นไข่ปรุงเครื่อง
เอาเอาหน่วยเท่าไหร่
เอาซ้ำไว้ฮะเอา
สามหน่วยห้าพันโดยเอาสามหน่วย ไข่ฟูวันนี้ข้าวเหนียวซุกเด้
อยู่ทางในพุ่น
อยู่ใส่ ทางในแต่
เจ้านี่ย่างไปนี่ละปะก็เดี๋ยวซ้ายแล้วก็
โอ้ยลืมต้องต้องจ่ายเงินก่อนเนาะ
เออ <laughs> ไป
จับเอาไข่แล้วแล่นเลยบ่ได้เลยเนาะ
เออขอบใจ
<laughs> เออแล่นไล่
ปาดไปหอดผู้หนุ่มกินก่อนเลยนะมึงนะ
บ่าวเพิ่นได้มากลับมาซื้ออันซีนหมูโลหนึ่งพี่น้องเพราะว่าบ่าวเพิ่นลืมบ่ฮู้ว่าไปทิมไว้หม้องใดทิมเงินไปละลาเก้าสิบเนาะบ่าวเพิ่นก็มาซอกหาตามหาบ่อนที่บ่าวเพิ่นเคยบ่งเคยวางแต่ก็บ่เห็นบ่เป็นหยังซื้อใหม่ซื้อใหม่ไป <laughs> ซื้อใหม่บ่าวเพิ่นสิทักทายสาวเผ่าม้งยอยงยอยง <laughs> ไปโรงเรียนเนาะพี่น้องเนาะน้องเพิ่นแนมเบิ่งหน้าด้วยความงงๆมาแต่สิได้เนาะล่ะแต่สิว่านั่นแหละเด็กน้อยส่วนหลายสิเป็นเผ่าม้งหมดเลยแหละแถวนี้เมืองเพียงโอเคได้มาแล้วพี่น้องข้าวจี้นี่เลยข้าวจี้ที่เราได้มาทั้งหมดก็มีอยู่เศร้าฝ่ายก้อนอันนี้สิเป็นปาเต้พี่น้องเอ้ยเป็นข้าวจี้ปาเต้ยัดใส่ยัดพุงนี่เลยข้าวจี้ปาเต้ประเทศลาวขึ้นชื่อเรื่องข้าวจี้เนาะเมืองแห่งข้าวจี้มาเมืองลาวต้องได้กินข้าวจี้พี่น้องเอ้ยกินข้าวจี้ปาเต้แล้วก็กินข้าวจี้ตัวนี้เป็นข้าวจี้ใส่นมตัวนี้อันนั้นเราก็จะมาซื้อยายากินยาดีไข้ยามาแล้วพี่น้องอันนี้สิเป็นยาซาร่าหรือว่ายาพาราเนาะบ่เพิ่นก็บ่กล้าซื้อยาที่มันเป็นสูตรเป็นอันนั้นเพราะว่าซื้อไประยะนั้นเขาเจ้ากินบ่เป็นแล้วกินหลายๆแล้วจากที่สิเฮาสิได้บุญแล้วกลายเป็นได้บาปซ้ำได้ก็เลยซื้อแบบนี้มันกินง่ายกินหลังอาหารเทื่อละเม็ดเพราะผู้ใหญ่อยากกินสองเม็ดได้กินมื้อนึงก็สองสองเทื่อก็พอแล้วเนาะยาบรรเทาไข้นี่แหละก็สิแนะนำให้เขาเจ้ากินครั้งแรกก็มีมีแปดแปดแผงพี่น้องเอ้ยทั้งหมดนี่เลยไปเดี๋ยวว่าเพิ่นก็สิเดินทางต่อแล้วบัดนี้เส้นทางยังอีกยาวไกลพี่น้องเอ้ยโอ้ ผู้นี้ซื้อหยัง ซื้อจ้อยไอ้จ้อยเนาะผู้นี้ได้ซื้ออ้ายหยัง
สมศักดิ์
ฮะ
สมศักดิ์
สมศักดิ์เนาะอ่ะผู้นี้เด้
ชื่อบอย
ซื้อบอย ผู้นี้ซื้อจ้อยผู้เสื้อแดงซื้อบอยผู้อันใหญ่นี่ซื้อสมศักดิ์ ไปไปไปเอาขนมมาไป ไปย่างก่อนผู้รถอ้ายจอดอยู่บ่ แจกขนมเด็กน้อยก่อนพี่น้องแจกขนมน้องก่อน เจ้าบ่ได้ไปโรงเรียนบ่
บ่
บ่ได้ไปเนาะ
ไอ้บ่
อ้ายบ่ให้ไป โอ้เป็นหยังจังบ่ให้ไป ผู้ใดอายเจ้า อยู่บ้านพุ่นบ่ ไปมามาตามมา เดี๋ยวเอาขนมให้น้องก่อนพี่น้องเลย เห็นเด็กน้อยผู้ใดเพิ่นมาเล่นบ่ได้ไปโรงเรียน ใส่ขนมเฮาอยู่สิได
เป็น
อืม เอาให้มานี่เลย
บ่
เอาเอาดึง
ทุ่ง
ดึงให้น้ำมาไว้มาเอาขนมไว้ นี่แหละความสุขระหว่างทางพี่น้องเลย การเดินทางก็แนวนี้แหละ มันคือ มันบ่ได้อยู่ที่ปลายทางดอกมันอยู่ที่ระหว่างทางนี่แหละ การเดินทางนะความสุขในการเดินทางอ่ะสองคนต่อถุงเด้อผู้นี้เอาไปก่อน เดี๋ยวโอ้ลืมบอกให้เราขอบใจเดี๋ยวสอนปลูกฝังน้องก่อนเอาขอบใจได้บอกขอบใจแปลว่าอันขอบใจเด้อแบบนี้นะเฮ็ดเป็นแบบเออโดยเออเก่งเก่งเก่งแบบนี้เด้อ บัดนี้ ผู้ใหญ่เอาขนมให้ละเฮ็ดแบบนี้เด้อ มันจึงเป็นตาแพงเอาผู้นี้เด้ เอาเอาให้ผู้นั้นเจ้าอันขอบใจแบบนี้นะเฮ็ดได้บ่ เอาลองเฮ็ดเบิ่งดู เออแบบนี้แหละน่าฮักน่าฮักเอา ไป <laughs> เจอน้องน้องแบ่งปันความสุขขนม ว่าเพิ่นซื้อมาก็มีอยู่สามสี่ถุงนี่แหละสามสี่มัดนี่แหละมัดละพันกีบเป็นถุงมัดละสี่พันสะดอกสิบ มัดหนึ่งมันมีมันมีสิบเอ็ดเนาะ มันมีสิบเอ็ดสิบเอ็ดพวง ก็แบ่งปันน้องไป มาเราเพิ่นก็สิพักอยู่นี่จะน้อยพักรถ พักรถซะก่อนแล้วจังเดินทางต่อ บางเทื่อนี่ก็อาจจะได้กินข้าวอยู่นี่แหละนี่บ่อนนี้ก็เป็นแลนด์มาร์คสำคัญของบ้านอัน บ้านนากองเขตบ้านนากอง นี่เลยพี่น้อง น้ำโอมเนาะ เว้าแล้วก็ไปก็มีได้ภาษาอังกฤษเพิ่นเขียนใส่ โอ้เว้าแล้วก็ไปนี่อันนี้เลย แล้วก็มีอันเป็นสังอันนี้ คิมินาโตะโอ้ คิมินาโตะก็มี แก่นเท้า ตัวนี้ โอ้มีมัดไซยาบุรี ไปเดี๋ยวเราก็สิเลือกเลือกหาโต๊ะแล้วก็นั่งพักกินข้าวกินน้ำจังหน่อยก่อนแล้วจังเดินทางต่อเพราะว่าเท่าที่เบิ่งในบ้านเพิ่นอาจจะได้นอนเพราะว่ามื้อนี้นี่ เพราะว่ามันบ่มีคนพาไปเนาะอาจจะได้นอนคืนหนึ่งแล้วก็เป็นมื้ออื่นเพราะว่านัดเพิ่นละมื้ออื่นแต่ว่าเพิ่นทันมาก่อน เพราะว่ามื้ออื่นนี่เป็นวันที่สามของเผ่า iu mien บ่าวเพิ่นก็เลยบ่ได้เดินทางวันที่วันที่สามบ่ได้เดินทางวันที่มื้ออื่นเนาะ ก็เลยเปลี่ยนมื้อมาเป็นมื้อนี้ ก็สิได้นอน นอนอยู่นี่ โอ้บรรยากาศธรรมชาติได้พี่น้องเอ้ยเงียบสงบได้ยินแต่เสียงน้ำเสียงน้ำตกน้ำไหลน้ำนี่ก็จะเป็นน้ำมันออกบ่อเนี่ยน้ำออกหูเนี่ยไหลขึ้นมาไหลขึ้นมาตลอดเลยน้ำไหลแห้งถือว่าน้ำไหลอยู่แต่บุ้งว่าต้นน้ำจะอยู่ที่ไหนเนาะอันนี้คือซีเมนต์ยังสีโบแมนต้นน้ำก็คือน่าจะเป็นอันเป็นขุนเขาเจ้าเอิ้นขุนเนาะฝั่งลาวเอิ้นขุนขุนน้ำแต่ก็ยังมีที่มาที่ไปอยู่แหละต้องมีห้วยมีหนองบ่มีห้วยมีหนองก็น่าสีบุญขึ้นมาแต่เทิงดินก็น่าสีอัศจรรย์อยู่ครับเป็นแนวนั้นอีหลีเนาะไปเดี๋ยวเพื่อนก็สิขอตัวกินข้าวกินน้ำก่อนพี่น้องเลยคลิปนี้ก็เป็นการเดินทางเล็กๆน้อยๆเอามาฝากมาต้อนเนาะนี่ฮานเดี๋ยวมากับตากล้องเอาหลายคนอยากเห็นตากล้องบอกว่าเป็นยังเบาเพื่อนคือบ่ถ่ายตากล้องเนี่ยตากล้องเป็นในความรู้สึกนั่งรถมาละลาก็เมื่อยอยู่บ่ <laughs> เพิ่นร้องเพลงมานำทางพี่น้องเอ้ยร้องเพลงมานำทางนี่นี่นั่งนั่งอยู่ซื่อๆก็ยังเมื่อยขนาดนั่งมาละลาก็ยังเมื่อยมาเพื่อนเป็นคนครับนี่บรรยากาศแล้วนี่แต่เก่านี่บ่ได้เป็นแบบนี้แต่เก่าเขาเจ้าบอกว่ามีหินแต่เขาเจ้ามาสัมปทานสัมปทานแล้วเขาเจ้าก็มาแปลงบ่อนนั่งบ่อนเซาแล้วก็เฮ็ดเป็นพักพักเป็นวักยามฝนนี่ก็น้ำก็สิท่วมเลยแล้วนี่ก็สิเป็นอีกแบบนึงเนาะ